สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับสู่งาน Happy Celebration with หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณผู้โชคดีเนาะที่ได้อยู่ในงานตรงนี้นะคะ ของเราจำนวนทั้งหมด 150 ท่านนะคะ แล้วก็แฟนๆของน้องๆอิงฟ้าชาล็อตนะคะ ที่อยู่รายล้อมบริเวณรอบงานนะคะ ก็วันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ จากทางไอฉีอีนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือที่มาในวันนี้ค่ะ ก็ เข้าสู่ช่วงสำคัญนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับบุคคลสำคัญในวันนี้ของเรานะคะ น้องอิงฟ้าแล้วก็น้องชาล็อตค่ะ ดังอีกหรือเปล่า มันต้องดังอีกหรือเปล่าทุกคน อ่ะโอเคแล้วก่อนที่จะเสียงดังไปก่อนที่แบบทุกคนจะคอเจ็บไปมากกว่านี้ เราให้สองนักแสดงของเราแนะนำตัวนิดนึงกันนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็ชื่ออิงฟ้าวราหะนะคะ ในซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมก็รับบทเป็นสารวัตรตุลค่ะ ชื่อชาล็อตออสตินค่ะ รับบทเป็นหมอเชอรันค่ะ
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ กระแสตอบรับเอ่ยใด
ก็กระแสก็ดีค่ะ <laughs> มีโอกาสได้ไปดูในโรงหนังกับแฟนคลับล่วงหน้าก่อนด้วยค่ะ ก็ได้รับ feedback คำชมตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ลากยาวมาจนถึงวันที่ on EP 5 จริงๆในทางทั้งทางดูสด แล้วก็ทาง iQIYI ก็รู้สึกว่าทุกคนยังคงติดอยู่กับ EP 5 อยู่ ยังไงก็ พรุ่งนี้นะคะไม่มีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมเพราะเราจะไม่ได้ on air นะคะ ยังไงฝากปั่น EP 5 เรื่อยๆ จนกว่าจะมี EP 6 ออกมานะคะ ก็ดูข้ามปีกันได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรทำนะคะ
ค่ะ ก็ คำถามคืออะไร EP 5 อ๋อโอเค
กระแสตอบรับความเข้มข้นเป็นยังไงบ้างของซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ ดีมากค่ะ ดีมากๆเลย จริงๆก็อย่างที่บอกไปแอบกลัวว่าคนจะแบบมีภาพจำเราเป็นแม่กุหลาบหรือเป็นหมูอะไรเงี้ย แต่พอมาเล่นเรื่องเนี้ยหลายๆคนก็รู้สึกอินไปพร้อมๆกับเราในการสืบสวนในการเป็นสารวัตรเป็นตำรวจอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวพี่ฟ้าเองก็รู้สึกว่า complete แล้วที่หลายๆคนเริ่มที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจกับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิม แต่ว่า EP 5 นี่คือมีเรื่องของ love scene เข้ามา ก็รู้สึกว่ามีหลายๆคนแบบเอาไปแชร์ลงตามแพลตฟอร์มต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ยังเยอะได้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ ครึ่งทางแล้วให้หยดฝนกลิ่นสนิมเราไปได้ไกลมากที่สุดก็รอลุ้นอีก 5 EP หลังค่ะ รู้สึกว่าเหมือนทาง iQIYI เขาจะแจ้งว่า EP 5 นี่คือเรตติ้งกลับมาขึ้นมาพุ่งด้วยในแอปพลิเคชันด้วย
สูง มากๆสูงมากๆก็คือ อ่ะเนี่ยที่อิงฟ้าบอกไปแล้วว่ามันจะมากกว่านี้เพราะฉะนั้นคือทุกคนต้องสิงตัวอยู่ในแอปแล้วอ่ะจริงๆก็คือแล้ว อ่ะ อืม อ่ะงั้นพูดถึง ซีนในกองดีกว่าเนอะอย่างที่พี่อิงฟ้าบอกว่ามันมีซีนหวานอยากรู้ว่าบรรยากาศในกองตอนที่ถ่ายซีนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนที่เราถ่ายกันก็รู้สึกว่ามันต่างคนพอเราเริ่มมีประสบการณ์ด้านการแสดงมาอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาทำงานกันร่วมกันครั้งนี้ก็โฟลว์มากขึ้น แล้วก็ เราถ่ายกันก็รู้สึกเหมือนแบบไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยในการที่เราจะได้เล่นแต่ละฉากแต่ละฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า อนุญาตให้เป็นทั้งรันแล้วก็เป็นทั้งตุลได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก
ชาลอตล่ะคะเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายทำฉากนั้นเป็นยังไงบ้าง
ถ่าย EP 5ซีน EP 5นั้นเป็นยังไงบ้าง
ร้อน <laughs> ไม่ได้เปิดแอร์เลย ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ร้อนนะคะหมายถึงว่าบรรยากาศมันร้อนค่ะ แต่ก็ถ่ายทำไปได้ไวกว่าที่คิดค่ะผู้กำกับบอกว่าเซตเอาไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่ว่าพวกเราก็เหมือนพอ cut ผ่านปุ๊บเราก็คือ move on ไปต่อได้เลยในซีนต่อๆไป ก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงซีนที่คิดว่าสำหรับทั้งสองคนเลยมีซีนไหนที่รู้สึกว่าถ่ายไปแล้วแบบหิวที่สุดมากๆไหมสำหรับเราสองคนมีซีนไหนไหมคะอาจจะขอยกตัวอย่าง
จะได้เห็นกันใน EP 7 ค่ะ ใช่ เพราะว่าวันนี้ก็คือพวกเรามีการถ่าย React ไปแล้วได้เห็น เนื้อเรื่องของตอนที่ 7 แล้ว ก็จะเป็นแต่ละฉากที่เข้มข้นมากๆ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดิ่งนิดนึงของแต่ละคนทั้งตัวหมอรันแล้วก็สารวัตรตุลอะไรเงี้ยค่ะ ในโหมดนั้นก็คือจะเป็นซีนที่เราถ่ายกันแบบหามรุ่งหามค่ำหมดเลย
ของชาลอตจะถ่ายไหม จะอยู่ใน EP 7 เหมือนกันค่ะซีนหนึ่งที่ได้ดูไป แล้วก็ตอน react ก็คือไม่มีใครพูดอะไรเลย เพราะยังคงอินกับความรู้สึกตอนนั้นอยู่ แล้วก็ที่ผ่านไปแล้วค่ะจำไม่ได้ว่าอยู่ใน EP ไหนที่แสดงคู่กับพี่โจ๊กในห้องสอบสวนสืบสวน ก็รู้สึกว่า มันหลากหลายอารมณ์ที่ผสมกันนะคะ มันต้องทำออกมาให้ทุกคนได้รับรู้ว่าตัวเรารู้สึกยังไงอยู่ โดยที่ไม่ได้โอเวอร์เกิน character เกินไป ก็รู้สึกว่าเห็นแล้วก็ดีค่ะได้รับคำชมค่อนข้างเยอะก็ดีใจ
แฟนๆมีชอบฉากไหน EP ไหนเป็นพิเศษไหมคะมีใครชอบ EP ไหนนอกจาก EP 5นอกจาก EP 5ทุกคนเพราะว่าทุกคนชอบ EP 5หมดเลยมีชอบซีนไหนคะชอบซีนไหนคะ ชอบ EP ชอบซีนไหนบ้างเป็นพิเศษ อุ๊ย อ่า
ดูหมกมุ่นนะคะค่ะ มีอีกไหมคะ นอกเหนือจาก ใน EP 5 ซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อยากรู้เหมือนกันว่าผ่านมาท่วมเรื่องแล้ว
แบบ
ชอบฉากไหนกันบ้าง
ทุกคนมีประทับใจ EP ไหน
EP แรก ที่เจอกัน มีอีกไหมคะ
ใช่เพราะ ใช่เพราะว่าฉากนั้นทุกคนพูดถึงว่าแบบตอนที่แบบดึงอันนั้นขึ้นมาอย่างนี้ ใช่เลยเป็นที่โจษจัน ใช่เลย และถ้าสมมติว่าให้พูดถึงบรรยากาศในกองในเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามีนักแสดงรับเชิญของเราหลายท่านมากเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานกับนักแสดงที่แบบมากความฝีมือมากความ มาก มากความสามารถเป็นยังไงบ้างคะ
พาเกรงไปด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าชอบนักแสดงทุกๆคนเลยในเรื่องนี้ คือต้องบอกว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่รวมนักแสดงที่หน้าตาดีมากๆ โดยเฉพาะนักแสดงชายที่โอ้โห แต่ละคนก็คือฝีมือเขาแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ ถ้ายกตัวอย่างจริงๆก็ชอบที่จะได้เล่นกับบิ๊กเป็ดนะคะ หรือว่าพี่ต้น ซึ่งเดี๋ยว EP หลังๆทุกคนจะเริ่มเห็น การปะทะกันแบบอารมณ์มากๆเนี้ยค่ะ รวมถึงพี่โจ๊กด้วยที่น้อยแต่มากในเรื่องนี้ก็คือ inner เขาแบบ แค่มองไม่ต้องพูดอะไรก็ทำให้เรารู้สึกแบบ impact ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงหลายๆคนที่ได้เล่นเรื่องนี้ก็ถือว่าตัวเราเองก็ได้กำไรด้วยเป็นประสบการณ์ด้านการแสดงที่ดีมากๆค่ะ
ชาลอตล่ะคะมีประทับใจรุ่นพี่คนไหนบ้างที่เราได้ร่วมงานด้วย
ด้วยความที่เป็นคุณหมอค่ะ จะเจอคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> จะเจอแค่ ตำรวจแก๊งตำรวจกับเพื่อนเราแค่นั้นค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่ชายเขานิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่าเราได้นั่งดูมอนิเตอร์ตลอดเวลาเวลาคนอื่นเข้าฉากก็ชอบไปนั่งดูนั่งส่องนั่งแบบดูวิธีการหรือว่าดูตัวเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีของหมดเลยทุกคนเล่นเล่นเก่งแล้วก็เล่นดีมากๆแล้วก็เชื่อว่าคนที่ได้เข้ากับ นักแสดงที่มากฝีมือก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ช่วยดูไหม ค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วก็คืออย่างที่รู้กันเนอะว่าแฟนๆของเรา support ดีมากเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ซีรีส์มัน on เนอะมันก็จะแบบติดเทรนด์โลกเอยใดติดเทรนด์ประเทศไทยเอยใดเพราะฉะนั้นให้ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยสิมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆที่เขาสนับสนุนขนาดนี้
อ๋อ เห็นมีบอกให้ฝากช่วงท้ายๆ เอาข้ามมาเลยแล้วกันนะคะ อ๋อ ก็อยากจะฝาก ถึงซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมละกันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ 3 แล้วนะคะ เรื่องแรกคือ Show Me Love 2 ก็คือ Love Bully ส่วนเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่ส่งท้ายของปีนี้เลยที่เราได้ถ่ายทำยอมรับตรงๆว่าก็มีความเหนื่อยความล้ามากๆสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเราทุกๆคนก็ทุ่มเทมากๆค่ะ ทีนี้ก็ส่งต่อให้กับทุกๆคนแล้วว่าจะสามารถที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้ไปได้ไกลแค่ไหนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าสุดท้ายก็อยู่ที่การโปรโมทด้วย แล้วก็การประชาสัมพันธ์ด้วย การถูกแชร์ การพูดถึงของคนหลายๆกลุ่มด้วยนะคะ จริงๆก็ไม่อยากกดดัน แต่ว่าก็แอบคาดหวังนะคะ ใน EP ต่อๆไป ฝากทุกคนไว้ด้วยละกันอีก อีกครึ่งทางค่ะ อีก 5 EP ด้วยกันนะคะ เรามีทั้งหมด 10 ตอน แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมเปิดทีวีด้วยเพื่อเรตติ้งนะคะ แล้วก็ การเข้าไปซื้อในแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ iQIYI เพื่อที่จะได้อยู่ระดับรักษาระดับต้นๆไว้ เพราะว่าตั้งแต่เรา on มา 5 EP ก็คือยังไม่หลุดโผในอันดับที่มีคนดูสูงสุดใน iQIYI ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ แต่ว่า อย่างที่ชาลอตเคยบอกไปนะคะ ว่าถ้าไม่มีอะไรทำหยุดยาวนี้คือวนในแอปได้เลยนะคะจะ EP ไหนก็ได้วนได้เลยค่ะ หรือว่ามันถึงเวลาที่เดี๋ยว จะถึงเวลามีโชว์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านลงไปแบบจิบน้ำเอ่ยใดไม่ให้มันเจ็บคอเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาโชว์กันเนาะ ค่ะเชิญลงได้เลยค่ะ เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวให้ไปนั่นก่อนอย่างที่แจ้งนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ทั้งสองสาวของเรานะคะ จะมีขึ้นมาโชว์ร้องเพลงสุดพิเศษนะคะ ของประกอบซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ก็เคยได้ยินที่ใครบอกความรัก นั้นคือคนสองคน ผูกไว้ด้วยความเชื่อใจกันหากใครสักคนทำร้ายความไว้ใจ ไม่มีวันกลับเป็นดังเดิม ได้เลย ฉัน ก็ยังคงหวาดกลัว ยังไม่ไว้ใจ กับความรักขอพิสูจน์ใจได้ไหมพร้อมจะเปิดเผยหัวใจ ให้ความลับมันตายเพื่อให้เรา รักกัน ขอแค่ความจริงในวันนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไป ความเชื่อใจสุดท้าย ฉันจะให้มันกับเธอ กับคนที่ใจเต็มไปด้วยรอยแผล โลกมันไม่ง่ายเลย ที่หัวใจเคยถูกหักหลังมันเลยไม่ชินกับการจะไว้ใจ ฉันก็แค่อยากบอกให้เธอ ได้ฟัง ความจริงฉันก็ยังคงหวาดกลัว ยังไม่ไว้ใจ กับความรักขอพิสูจน์ใจ ได้ไหมพร้อมจะเปิดเผยหัวใจ ให้ความลับมันตายเพื่อให้เรา รักกัน ขอแค่ความจริงในวันนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไป ความเชื่อใจสุดท้าย ฉันจะให้มันกับเธอ หนึ่งหัวใจที่ข้างในแตกสลาย ยังหายใจอยู่ว่างว่าง เฝ้ารอแค่ใครสักคน เข้ามาเพื่อเป็นความหวัง สุดท้าย ตลอดไป ความจริงฉันก็ยังคงหวาดกลัว ยังไม่ไว้ใจ กับความรัก รักเธอจะจริงแค่ไหนช่วยพิสูจน์ได้หรือเปล่า ว่าความรักของเราไม่มีอะไรซ่อนไว้ ขอแค่ความจริงในวันนี้แค่นั้นจะได้ไหม ความเชื่อใจสุดท้าย ฉันจะให้มันกับเธอ
ขอบคุณค่ะ เพราะมากเลยค่ะเมื่อกี้ยืนฟังอยู่ ขอบคุณค่ะ ถ้าตามสคริปต์แล้วมัน พูดคุยกันอีกสักเล็กน้อยดีกว่า อะไรกันดีหมายถึงเราพูดอะไรกันดี
พูดอะไรกันดี ก่อนที่จะเข้าเล่นเกมใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะเข้าเล่นเกมทุกมากันกี่โมงแล้วคะมากันตั้งแต่กี่โมงคะทุกคนวันนี้ทุกคนมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เอางี้มาเดาดีกว่าว่ามีคิดไว้ในใจหรือยังคะว่าใครคือฆาตกรหยดฝน
นี่ คำถามดีมากเลยค่ะทุกคน
มีไหมคะ แล้วคิดว่าจะเดาถูกไหม อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เราถ่ายฆาตกรไปสองแล้วก็ถ่ายตอนจบไปสองแบบ
นี่ละสับขาหลอกทีนี้ทุกคนเดาไม่ได้ละ เดาไม่ได้ละ
มีการสับขาหลอกแน่นอนค่ะในเรื่องนี้ น้องเห็ด อ๋อน้องเห็ดโอเค ถ้าไม่ได้ชื่อน้องเห็ดอยากให้ชื่ออะไรคะ ฮะ เกี๊ยวกรุดอ๋อมีอีกไหมคะ หอย หอยหลอดมานี่ลงมาอย่างเงี้ยเหรอ ไม่น่าได้ ดาวเรืองอ๋อโอเคค่ะ
อุ้ยแต่ถ้าดูจากเวลาคิดว่าเราน่าจะจับรางวัลได้แล้วหรือเปล่า
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจับรางวัลกันดีกว่าค่ะ
เราก็ไกลแล้ว
ทุกคนอยากได้อะไรก่อนผ้าห่มจากไอฉีอ๋อ
เชิญ
อุ๊ยมีซาวด้วยโอเค
ค่ะ
ทุกคนอยากได้อะไรก่อนผ้าห่มอุ่นๆจากไอฉีหรือโพลารอยด์
คือเรามีโพลารอยด์รูปคู่พร้อมลายเซ็น3รางวัลแล้วก็มีผ้าห่มอีก 3รางวัลเท่ากับ
โพลารอยด์ 3 รางวัล และผ้าห่มไอฉี ทุกคนอยากได้อะไรก่อน
6 คนใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ 6คนทุกคนอยากได้อะไรก่อน โพลารอยด์เหรอเพราะฉะนั้นเราแจกผ้าห่มก่อนแน่
ไม่อยากได้รูปหรอ อืม อ๋อ
งั้นเราเริ่มที่ โพลารอยด์ก่อนแล้วกันเนาะผู้โชคดีคนที่หนึ่งของเราโพลารอยด์ โพลารอยด์อะไรอะผ้าห่มจะแจกผ้าห่มก่อนเอาผ้าห่มไอจีก่อน คุณการติมา สักกรินพานิชกุลค่ะไหนคะคุณการติมาค่ะ
อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ
อยู่ตรงไหนนะคะว้ายตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ด้านหน้านี้
ทางนี้เลยค่ะผ้าห่มค่ะ
โอ้
ปรบมือค่ะปรบมือค่ะ ว้ายโชคดีมากเลยนะคะ ถ่ายรูปมองทางนี้เลยค่ะ เลิศมากค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ
ต่อไปค่ะ ผ้าห่มอีกสักหนึ่งรางวัลค่ะ
ผ้าห่มอีกสักหนึ่ง คุณวริศลาสุนจันทร์ค่ะ
คุณวริศรา
อ่านถูกไหมคะ
ถูกไหมนะคะ
สุน
ถูกคนไหนนะ
ด้านนี้ค่ะ
ตบมือค่ะ เย้ ผ้าห่มจากไอชีอีค่ะ ทางนี้ได้เลยค่ะ ตบมือค่ะ ว้าว ตรงนี้ได้เลยค่ะ ยิ้มสวยหวานค่ะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ดีด้วยค่ะมาอีก
ขอบคุณค่ะ
สักหนึ่งไหมคะผ้าห่มทีเดียวไปเลย
ผ้าห่มทีเดียวได้เลยค่ะ
ค่ะ
ผ้าห่มค่ะ ต่อไปผ้าห่มค่ะ
คุณณัฐธิดาจันทิมาค่ะ
คุณนัทธิดาค่ะ Where are you?
หนึ่งค่ะ
ไม่มี
นับสองนะคะ
คุณกัน
นับสามค่ะ
สามค่ะ
ต่อไปค่ะ
คุณจะถูกตัดสินนะคะ คุณมาหรือยัง คุณนัทธิดาจันทิมาค่ะ เรามีเบอร์คุณนะคะ อย่าให้เราถึงขั้นต้องโทรไปตามหรือคุยแต่ว่าทางนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะสละสิทธิ์นะคะ ทุกคนเป็นพยาน ต่อไปค่ะ
คุณ อิงฟ้าวราหะ อยากได้เอง คุณ ณัชชาชัยศรีค่ะ
คุณนัชชาค่ะ คุณนัชชาชัยศรีค่ะ
ด้านนู้นเลยนะคะด้านบนเลย
ทางนี้ได้เลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ
ให้เวลา5วิค่ะ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ได้เลยค่ะ ทางนี้ค่ะ โอเค
ยินดีด้วยค่ะ
มองกล้องได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมาที่
ให้อวดก่อน ให้อวดก่อนว่า
เพิ่งถ่ายกันด้านหลังเมื่อกี้เลย
หนึ่ง ใช่ น่ารักมาก คืออยากได้เอง
ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนถ่ายรูปเอาไปลงก็คนที่ได้ก็ไม่เซอร์ไพรส์ไง
ก็จริง
แค่นี้พอ
เพราะฉะนั้นจับดีกว่าเนอะ
ค่ะ
ไม่ได้เสียเวลา
วันนี้มีแต่คนชื่อนามสกุลยาวๆ ยากเนาะ ทิพสินี วสุณัท ราธรรมค่ะ อยู่กันมาจะ3 ปีเพิ่งรู้ชื่อจริงก็วันนี้นะคะโอ้ชื่อยาวมาก
เชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ ไหนคะ
ฝากช่วยประคองหน่อยนะคะ นี่ มามีจิตดี นะคะเพิ่งรู้ชื่อจริงก็วันนี้แหละ
ทางนี้ได้เลยค่ะ
อีกท่านหนึ่งไว้เลยไหมคะ จะได้มารอไว้เลยนะคะ
เลือกเลยให้เลือกเลย
คุณ ภัครนิตกิจเจริญค่ะ
ถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปนะคะ โอเค ตบมือค่ะ เลิศมากขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ศิลปินอย่าจู่โจมแฟนคลับค่ะ ให้ถ่ายรูปค่ะศิลปิน
คนสุดท้ายนะ <laughs> ยาวอีกแล้ว คนสุดท้ายนะคะ
อ่า ถ่ายรูปก่อนไหมนะ
ทิยดาธรรม
ไอ้จ้ะ อ่า
ประกิจค่ะ
โอเคค่ะ
มา standby รอไว้เลยนะคะ
standby รอเลยนะคะโอเคค่ะ มาถ่ายรูป
ยินดีด้วยค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะ
ท่านสุดท้ายค่ะ มาค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
อ่า นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ด้านล่างเขาตะโกนมาบอกเป็นสาววาย
ไม่ค่ะเราไม่แซวค่ะ ว้ายกิจกรรมหมดละ <laughs> ว้ายกิจกรรมหมดละ ทำอะไรกันดีคะทุกคนเราทำอะไรกันดี
เดี๋ยวเราฝากผลงานแล้วเราก็รวมพลกันตรงนี้เลยได้ไหมคะ
ใช่ นี่แหละประเด็นอยู่ตรงนี้ที่ว่าเราจะมีรวมพลกันแต่ว่าก่อนอื่นใดโปรโมท
ใช่ใช่ ค่ะ
uncut อีกสักรอบหนึ่งก่อ โปรโมทอะไร
ฝากทุกคนนะคะที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ที่ดูอยู่ทางวิดีโอที่จะถูกเผยแพร่ไปในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะ และที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะคะ สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้นะคะ แบบ Exclusive ทางแอปพลิเคชัน iQIYI สามารถดาวน์โหลดทั้ง App Store แล้วก็ Play Store ได้เลยค่ะ มี VIP ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากแชร์ ฝากบอกต่อกันด้วยเยอะนะคะ จริงๆ เรื่องเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนมีศพใดๆ แต่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เปิดใจให้เรื่องนี้แล้วคุณจะหลงรักแน่นอนค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ขอฝากทางช่องวัน 31 ด้วยนะคะ
อ่า
ทุกๆวันเสาร์นะคะ เวลา 3 ทุ่มสามารถดูคู่ สามารถดูควบคู่กันได้ค่ะ
ใช่ก็ดูช่องวันจบแล้วก็ดูไอฉีต่อแบบ uncut
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ข้างหลังว่าบอกว่าถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะทุกคนถ่ายรูปมันต้องมีถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเชิญตากล้องค่ะทุกคนยิ้มแย้มนะคะเพราะมันก็จะเห็นทุกคนอยู่ในนี้ละยิ้มแย้มเลยค่ะ
อ๋อ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะคะ ยิ้มได้เลยค่ะทุกคนยิ้มได้เลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะวิดีโอนะคะแล้วแบบกรี๊ดได้เลยดังๆนะคะ 5 4 3 2 1 โอเคละโอเคละ เก่งมากค่ะทุกคน เวลาประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นเวลาอันสมควร หรือว่าเป็นเวลาอันสมควรที่เราจะ
รวมพล
รวมพลไหมล่ะนี่ล่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทางไอชีแล้วก็ UNION MALL ด้วยนะคะ ที่ให้พื้นที่ตรงนี้ให้เราได้รวมพลกันตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเรา ขออนุญาตปิดงานเพียงเท่านี้นะคะ ฝากแฮชแท็กไว้ด้วยแฮชแท็กนะคะสำหรับ
แฮชแท็กแฮชแท็ก
ค่ะ
#iQIYI Celebrate with Petrichor
ใช่
ว้าวใช่ค่ะทุกคนตามที่ชาลอตพูดไปเลยค่ะ
ใช่
#iQIYI Celebrate with Petrichor ค่ะตามนั้นเลยค่ะทุกคน
อนุญาตปิดงานเพียงเท่านี้นะคะ
ปิดการขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
โอเค
เราต้องลงไปเพื่อปิดงานแล้วค่อยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไหมหรือว่าเราสามารถรวมได้
ค่ะ
เรารวมได้เลยเรารวมได้เลยนะคะอ่ะ
รวมได้เลย เดี๋ยวไปพักก่อนนะ พักสัก